ด้วยความที่ว่าแมวยักษ์บางตัวตอนนี้มันหาง่ายขึ้นแล้ว หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็วันก่อนเกมเพิ่งเพิ่มโชคขึ้นมา 6 เท่า ซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยมาเปิดตู้นี้เนี่ยแล้วก็ได้แมวยักษ์กันนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราจะลองเอาแมวยักษ์เนี่ยไปลองเข้าพลาซ่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บก็มีคนส่ง trade มาเลยนะ คืออันนี้คือผมไม่ต้องไปส่ง trade อะไรกับใครเลยโอเคก็เหมือนจะเป็น mythical ตัวเก่าๆนะนี่บนสวรรค์แล้วก็ตอนอัปเดตเทคใหม่ๆใช่ไหม ใช่ใช่ตัว mythic ตัวเก่าๆละโอเคเดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะไหนดูฝั่งนี้ได้มีหุยมีคนมีแมวเค้กด้วยทุกคน <laughs> ก็คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าแมวยักษ์นี่จะเห็นเป็นเรื่องปกติ เมื่อก่อนนี่โหเห็นสัตว์ยักษ์มาสักตัวหนึ่งในเกมนี่ฮือฮากันมากเลยนะทุกคน อ่ะไหนดูซิ Storm Wolf ตัวนี้ก็ราคาโอเคอยู่นะทุกคนจะมีตัวอันนี้มีอยู่2ตัวนะ <laughs> เอาจริงถ้าเกิดว่าใครให้อะไรจริงจังผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าวันนี้นี่ผมไม่ได้จะมา trade จริงๆนะ อันนี้คือจะมาทดสอบดูเฉยว่าแมวยักษ์เนี่ยตอนนี้มันสามารถ trade อะไรได้บ้างโอเค นี่เห็นไหมคือผมไม่ต้องไปกด trade ใครเลยคือคนจะส่ง trade มารัวๆเองทุกคน เวลาเรามีสัตว์ยักษ์มีอะไรพวกนี้มา ก็เดี๋ยวเราลองส่งแมวยักษ์ไปดูสิ เงียบเหมือนเขาจะเงียบกริบเลยนะทุกคน <laughs> Oh no นี่เลยเขาเงียบไปเลยทุกคนโอเควันนี้ผมรอไปประมาณ 2-3 นาทีได้นะ แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้เขาก็ยังเงียบกริบแล้วทุกคน โอเคงั้นผม cancel ไปก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวเราเอาแมวยักษ์ออกมาตัวเดียวดีกว่าเผื่อมันจะได้เห็นชัดเจนขึ้น เราตั้งชื่อแมวยักษ์เป็นภาษาไทยได้ไหมอะทุกคน มา <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้หรือเปล่าหรือว่า โอเคไม่น่าได้นะ หรือว่าแบบชื่อมันยาวไปหรือเปล่าสมมติว่าแบบผมใส่แมว Pixel อะไรเงี้ย <laughs> โอเคเรายังไม่ทันเปลี่ยนชื่อมีคน trade มาแล้วทุกคน เป็นแมวคีย์บอร์ดนะ ก็ผมไม่ได้เห็นในแชทเขาพิมพ์อะไรนะ โอเคก็เราอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้มาสักพักแล้วนะ เดี๋ยวเราลองย้ายเซิร์ฟกันบ้างดีกว่า มาทุกคนครั้งนี้เรากลับมาอลังการกว่าเดิมทุกคนนี่ ผมมีลูกๆ <laughs> ผมเอาตัวลูกมาละเต็มมาครบทีมทุกคนก็มีตัวจิ๋วแล้วก็ประมาณ 19 ตัวแล้วจากนั้นผมก็ใส่แมวยักษ์ขึ้นไปเป็น 20 ตัว ประมาณนี้นะ มันจะได้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะทุกคน <laughs> ทุกคน Silver Dragon มาเลยมันคุ้มมากทุกคนที่เราจะแยกกับอะไรนะ แมวยักษ์ Pixel คือตัวนี้จริงๆเมื่อก่อนผมเห็นแบบเต็มไปหมดเลยนะจริงๆ ผมว่าทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีเยอะอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราเอาอะไรให้เขาดี ก็เดี๋ยวผมเอาตัวใหม่ๆให้เขาไปก็ได้นะโอเคเหมือนเขาจะไม่เอา โอเคเหมือนเขาจะไม่เอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยดีกว่า ก็ผมเดินไปรอบๆนะอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยการมีแมวยักษ์เนี่ยมันปกติแบบปกติขึ้นเยอะเลยเว้ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครที่จะสนใจอะไรมากละก็คือตอนนี้ผมก็เดินอยู่รอบๆตอนนี้ก็ไม่ได้มีใคร trade อะไรมาแล้วนะซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันก็นี้ก็จะเป็นคนที่ trade มานะแล้วก็มันมีอะไรมาอีกบ้างนะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการเอาแมวยักษ์มาลอง <laughs> trade ที่ Trade Plaza นะซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่การทดลองนะทุกคนว่าเอามาเข้า Trade Plaza จริงๆแล้วเนี่ยตามราคามันเนี่ยแมว Pixel ตัวนี้จะอยู่ประมาณ199ถึงแบบ250-300 บาทประมาณนี้ ซึ่งบางทีเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีของในเกมอ่ะผมแนะนำว่าให้ไป search หากลุ่มซื้อขายเนี่ยใน Facebook จะดีกว่าเพราะว่าบางทีเอามา trade ใน Trade Plaza เนี่ยทุกคนก็หวังผลประโยชน์อยู่แล้วแล้วก็บางทีเนี่ยก็จะมีการกดราคากดอะไรยิ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เนี่ยอาจจะโดนหลอกหรืออาจจะโดนอะไรได้นะแล้วก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ